ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ deadlock นะครับทางตันของทางการเมืองท่านผู้ชมครับแรกเริ่มเลยสวตั้งกำแพงก่อนว่าใครก็แล้วแต่ไปแตะเรื่องของสถาบันมาตรา 112 นะครับจะแก้ไขยกเลิกไม่โหวตให้ซึ่งตอนแรกเองก้าวไกลได้จัดตั้งรัฐบาลฟอร์มทีมถูกไหมเมื่อเสนอคุณพิธาไม่ได้และถูกมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก้าวไกลแก้เกมด้วยการส่งเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่จัดตั้งรัฐบาลภายใต้ MOU ถูกไหมครับเที่ยวนี้สวก็แก้เกมเหมือนกันคราวนี้ไม่ใช่แค่112แล้วมีอีก10ข้อแล้วก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือพรรคการเมืองใดก็แล้วแต่ที่มีการจัดตั้งรัฐบาลถ้ามีสมการมีก้าวไกลอยู่ด้วยสวไม่โหวตให้ ทางตันจริงๆต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ แก้เกมก็แล้วก็ไม่ยอมสวก็ตั้งกำแพงขึ้นมาเพราะฉะนั้นนี่คือทางตันของประเทศ เมื่อวานนี้คุณจตุพร พรหมพันธุ์นะครับออกมาบอกนะครับบอกว่า27กรกฎาคมโหวตนายกเลื่อนก่อนเถอะ เมื่อวานนี้ครับคุณนฤพลอาจหารได้มีโอกาสไปคุยกับคุณจตุพรแหมใส่เสื้อเท่จริงๆนะแฟชั่นจริงๆนะฮะคุณจตุพรนะครับอดีตสสเพื่อไทยบอกว่าควรเลื่อนนะโหวตนายกนะครับ นะ เนื่องจากการนัดหมายของท่านประธานสภานะครับไม่ได้มีข้อบังคับนี่นะประชุมสภาก็ประชุมกันไปสิ แต่การจะประชุมนั้นไม่จำเป็นต้องโหวตนายกนี่นะ แล้วอีกอย่างคือพรุ่งนี้ 26 กรกฎาคมท่านประธานสภาเองก็คืออาจารย์วันนอร์เนี่ยจะมีการนัดหมายวิปทั้ง3ฝ่ายมาพูดคุยกันนะครับไอ้เรื่องนี้แหละประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของการโหวตนายกนะครับตามที่ผู้ตรวจการแผ่นดินได้มีการเสนอต่อศาลและพิจารณา
คือความจริงแล้ว ก็เป็นความคิดเห็น
นะครับว่าเรื่องนี้นะวันนั้นที่ทำกันที่บอกว่าเป็นญัตติซ้ำและปัดตกไปเนี่ยอันนี้มันขัดต่อรัฐธรรมนูญ
เช่นเดียวกับ
นะครับคุณจตุพรบอกต่อครับ แต่ละฝ่ายนะครับถ้าดูแล้วเนี่ยภาพรวมของการเมืองตอนนี้มันเดดล็อกจริงๆ นะครับถ้ายังไม่มีความพร้อมนะครับเพราะการย้ายขั้วสลับข้างเนี่ยมันคือวิกฤตทางการเมืองที่ควรให้เวลาคนไทยเนี่ยตอนนี้ได้ตั้งสติกันก่อนส่วนตัวคุณจตุพรมองว่าทางออกของวิกฤตทางการเมืองนะครับเมื่อเจอทางตันเดดล็อกแบบนี้ทุกฝ่ายควรมาคุยกันปรึกษาหารือกันประกอบไปด้วย4ฝ่ายด้วยกันฝ่ายแรกที่เรารู้กันก็คือ8พรรค MOU ถูกไหมครับ ฝ่ายที่2คือกลุ่มเสียงข้างน้อยก็คือ188ฝั่งโน้น ฝ่ายที่3อันนี้เราก็รู้กันก็คือกลุ่มสว250คนและฝ่ายที่4ก็คือกลุ่มรัฐบาลรักษาการก็ตกลงกันพูดคุยกันดีๆครับว่าประเทศชาติเนี่ยต้องเดินหน้าต่อจะไปยังไง
ในฐานะที่เป็นพรรคแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
มันจะได้ไม่เจอทางตัน ถ้าหากตกลงกันไม่ได้เอาสิ่งที่ดีที่สุดคุณจตุพรบอกแบบนี้ก็คืนอำนาจกลับไป
ได้แถลงการ แล้วส่งมอบภารกิจให้พรรคเพื่อไทย พรรคลำดับที่2 เป็นแกนนำการจัดตั้งรัฐบาล
คืนอำนาจกลับไปที่ประชาชนเป็นทางออกที่ดีจริงๆนะสำหรับวิกฤตทางการเมืองครั้งนี้
เราได้มาปรึกษาหารือร่วมกันถึง
เพราะดีกว่าการไปคืนอำนาจให้กับทหารนี่คุณจตุพรบอก
แนวทางทิศทางในการที่จะจัดตั้งรัฐบาล เพื่อให้ได้มาซึ่งรัฐบาลของ
ที่จะต้องมีการยึดอำนาจกันใหม่อย่าไปเสียดายนะ
ฝ่ายเสรีประชาธิปไตย
คือความจริงแล้ว
งบประมาณในการหาเสียง 6,000 ล้านบาทนะครับ
ก็เป็นความคิดเห็น
ฟังคุณจตุพรฮะ
เช่นเดียวกับมันเป็นช่องทางนะครับแทนที่ว่าคุณจะไปคืนอำนาจให้กับทหารด้วยการยึดอำนาจกันใหม่ก็คืนอำนาจกลับมายังประชาชนอย่าไปเสียดายเงิน 6,000 ล้าน นะครับเราจ่ายค่าโง่มากมายแล้วจ่ายค่าฉลาดเสียบ้างเพราะมันจะต้องเสียหายมากกว่า 6,000 ล้านเป็นร้อยเท่าพันเท่า
มีหลายประเด็นหลายคนบอกเลื่อนไปจนกว่าสวหมด วาระ
คือผมเองก็เห็นว่ามันไม่จำเป็นจะต้องถึงขนาดนั้นนั่นก็เป็นข้อเสนอหนึ่ง นะครับว่าเห็นปลายทางเรื่องเวลาของสว10 เดือน แต่ว่าความเห็นผมก็คือมันไม่กี่วันก็รู้ว่ามันตันอยู่แล้วนี่ก็นัดคุยกันตกลงกัน
แต่ตัวพี่คิดว่าไม่น่าจะถึง
ผมขยายความต่อนะครับที่คุณจตุพันธ์บอกว่าอย่าไปเสียดายเงินงบที่กกต.ให้มาในเรื่องของการเลือกตั้ง 6,000 ล้านบาทเนี่ยคุณจตุพรเคยอธิบายไว้นะครับว่า ถ้าเกิดว่ายังดื้อดึงแล้วก็เป็นอย่างนี้กันต่อไป ถ้าคนลงถนนแล้วนะครับแล้วก็มีม็อบมีกลุ่มชุมนุมแล้วเนี่ยอันนี้ประเทศชาติจะเสียหายมากกว่า 6,000 ล้านงบประมาณของการเลือกตั้งคุณจตุพรมองอย่างนั้นนะครับและคุณจตุพรบอกนะครับบอกว่ากระแสข่าวที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยถูกโจมตีว่าหักหลังประชาชนคุณจตุพรมองแบบนี้ครับบอกว่าคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชนถ้าหากไปร่วมพรรครัฐบาลกับพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติก็ถือว่าเป็นการตระบัดสัตย์ประชาชนไม่ควรทำอย่างยิ่งความตอนหนึ่งท่านผู้ชมครับที่คุณจตุพรพูดเอาไว้นะครับบอกว่า เวลาที่คุณต้องการได้คะแนนเสียงประชาชนคุณประกาศจุดยืนเสียงดังฟังชัดได้ยินกันทั่วประจักษ์ชัดการพูดใดแล้วไม่ทำตามเป็นคนก็เสียคน เป็นหมาก็เสียหมาครับ การได้อำนาจต้อง <coughs> ตรงไปตรงมากับประชาชนคุณจตุพรบอกแบบนั้น
ค่ะ ทีนี้เรามาดูว่าสว2คนคอมเมนต์ยังไงบ้างเรื่องที่มีการส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยไม่เกี่ยวกับคุณพิธาแล้วนะเกี่ยวข้องกับเรื่องที่ไปตีความเรื่องข้อบัญญัติข้อที่41เนี่ยแหละค่ะคุณเสรีสุวรรณภานนท์ค่ะ ก็บอกว่าโอเคในเมื่อทางผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นเรื่องนี้ไปในมุมมองส่วนตัวเห็นว่าเรื่องนี้น่าจะไม่มีทางตันเพราะแม้ว่าจะเสนอชื่อบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีพรรคการเมืองก็สามารถเสนอชื่อคนนอกได้แกมองไปถึงนายกคนนอกแล้วนะ หรือคนที่อยู่ในบัญชีแบบเดิมก็ได้แต่ต้องดำเนินการให้หมดบัญชีก่อนแล้วจึงจะใช้เสียง2ใน3ของสมาชิกทั้งหมด500เสียงเพื่อยกเว้นการใช้บัญชีนายกจากพรรคการเมืองแต่ในกรณีของพิธาเนี่ยนะอาจไปติดเรื่องคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญแกมองอย่างนั้นฟังดูค่ะ
272เนี่ยในวรรค2มีความชัดเจนเลย ว่าข้อที่1เนี่ยนะคุณเสนอชื่อได้ ครั้งเดียวคือซ้ำไม่ได้ ถูกไหมเพราะ ในตัวรัฐธรรมนูญเนี่ยใช้คำว่าไม่อาจแต่งตั้งได้ตาม มาตรา 88 นะที่พรรคบัญชีพรรคการเมืองที่เขาเสนอบอกไม่อาจแต่งตั้งได้นะตามบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองเสนอตามมาตรา 88 มันเขียนไว้ชัด นะว่า คุณจะเอา คนที่เสนอชื่อเป็นนายรัฐมนตรีตามมาตรา 88 หรือไม่ก็ได้ ก็คือจะเอาคนนอกก็ได้ จะเอาบัญชีเดิมก็ได้ แต่นั่นหมายความว่าคุณจะต้องดำเนินการเนี่ยให้มันหมดบัญชีไปก่อน
อ่ะเรื่องปลองดองเป็นไปได้ไหมแกบอกเป็นไปได้ทำได้หมดยกเว้นต้องไม่มีก้าวไกล อย่างนี้เรียกว่าปรองดองหรือเปล่าอ่ะคุณวันชัยสอนสิริบ้างสวอีกคนนะพูดให้ความเห็นเรื่องการเลื่อนประชุมรัฐสภาเพื่อเลือกนายก
เว้นไว้แต่ เรา หรือประชาชนพรรคแกนนำเนี่ยยังไม่มั่นใจ
วันที่ 27 นี้นะคะแกมองว่าถ้าพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมีความพร้อม
ก็อาจจะ
แล้วประเมินว่ารวมเสียงได้เกิน 375 เสียงจริงๆไม่ต้องเลื่อนหรอก
ในการที่จะ เลื่อนหรือไม่เลื่อน
แกมองว่าไม่ต้องเลื่อนหรอกถ้าหากว่าเพื่อไทย
อันนั้นก็เป็นเรื่องที่ ผมคิดว่าการโหวตแล้วผ่านเลยเนี่ยจะเป็นเรื่องดี
มั่นใจว่าได้เสียงแกมองอย่างนั้น ไม่อย่างนั้นการเลื่อนเนี่ยจะเสียภาพลักษณ์แกว่า
ไม่เช่นนั้นเนี่ยโหวตแล้วไม่ผ่าน
พูดถึงข้อเสนอให้วุฒิสมาชิกชุดนี้หมดวาระก็คือรออีก 10เดือนค่อยเลือกนายกอันนี้
ก็จะทำให้เกิด ความไม่มั่นใจของพี่น้องประชาชน แล้วก็อาจจะเกิดปัญหาว่าสภาเราเป็นอย่าง
คุณวันชัยมองว่าเป็นแค่การเสียดสีหรือว่าประชดประชันที่เกิดขึ้นแต่บ้านเมืองไม่สามารถรอได้เชื่อว่าความสามารถของเพื่อไทยน่าจะรวมเสียงได้มีความหวังจะเห็นรัฐบาลจัดตั้งได้สำเร็จนะและไม่ต้องการเป็นตัวถ่วงหลายคนบอกว่าสวถ่วงใช่ไหมคะแกบอกไม่ได้ต้องการเป็นตัวถ่วงในการจัดตั้งรัฐบาลให้ล่าช้าด้วยฟังดูค่ะ
เมื่อสมาชิกเข้าห้องประชุม
ผมเชื่อเหลือเกินว่าในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคงจะรู้จักคนนั้นกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ อาจจะมีการติดต่อบ้างนะฮะเพราะเพื่อนฝูงบางคนก็ได้พูดคุยให้ฟังนะครับแต่อย่างเป็นทางการ ยังไม่มีครับใครที่รวมเสียงข้างมากได้สววันชัยสอนสิริยืนยันในหลักการนั้นจะโหวตให้กับคนคนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีถ้าพรรคแกนนำหรือพรรคที่จะจัดตั้งรัฐบาลมีความพร้อม และประเมินแล้วว่าสามารถรวบรวมเสียงได้เกินกว่า375ผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีเหตุผลมีความจำเป็นที่จะต้องเลื่อน
การเสนอชื่อนาย
สองมุมมองสองความเห็นค่ะคุณเสรีสรุปให้ฟังก็คือเลื่อนก็เลื่อนได้ไปถึงการเลือกนายกคนนอกก็ได้
พิธา เพื่อให้แล้ว และมีหลักการเดียวกัน
นะส่วนคุณวันชัยนี่อย่าลืมว่าเป็นหนึ่งในสว13 เสียงที่โหวตให้คุณพิธาในรอบแรกเนาะ
คำถามนั้น ครับผม
แกก็ยึดเอาหลักการเสียงข้างมากเป็นที่ตั้งนะคะไม่เลื่อนก็ได้พฤหัสนี้โหวตต่อก็ได้แต่ทีนี้มีมุมมองของคุณหมอชลน่านศรีแก้วเนาะคือแกไปพูดอยู่ในรายการหนึ่งนะคะแกบอกว่า
เพิ่งกดการลงมติครับ เมื่อสมาชิกเข้าห้องประชุม 575ครับสมเกียรติแสงเจริญรัตน์แสดงตน
คือ
เชิญครับ
ก้าวไกลอ่ะอาจจะไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่งที่เป็นเสียงข้างมากซะทีเดียว
ถ้าได้แสดงตน กับผู้ที่
อืม
ลองไปดูอีก
อืม
แสดงตนภายหลังด้วยวาจา
ฝั่งหนึ่งที่เป็นขั้วเดิมเขารวมเสียงได้มากกว่า
เดินมา
ที่ก้าวไกลได้อีก
ผมยังไม่ปิด
ทัวร์ลงไหม
ทัวร์ลงเยอะเลยนะคะ
ทัวร์ลงเลยนะ
ตนถ้าท่าน
ทัวร์ลงเยอะมากเลยแล้วก็อีกกระแสหนึ่งซึ่งยังไม่ได้ยืนยันว่าใครเป็นคนปูดขึ้นมานะคะแต่เขาบอกว่าเพื่อไทยโดนกระแสทัวร์ลงเยอะในเรื่องของการจะไปสลับขั้ว
044แสดง
อืม
เพื่อไทยควรจะจับกับก้าวไกลก็มีกระแสออกมาว่ามีหนึ่งในเพื่อไทยซึ่งไม่รู้ว่าใคร
อยู่แล้วก็
พูดว่าอ่ะก็จับรวมกับก้าวไกลนี่แหละค่ะแล้วก็ยอมแพ้เลยคำว่ายอมแพ้ของพรรคอันดับ2แปลว่าให้พรรคอันดับ3จัดตั้งรัฐบาล
อืม
ก็คือภูมิใจไทยเรื่องนี้ถูกปูดออกมาเมื่อวานช่วงสายๆ นะคะจะเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวรอเพื่อไทยละกัน
อืม
นะคะความชัดเจนจากการประชุม8พรรควันนี้นะคะ
ครับ